สวัสดีทุกคน วันนี้พาเติ้นไปเที่ยวงานมหกรรมบอลลูนและไฟลานดวงดวงดวงพี่น้องโอ้ที่อบจกระบี่ครับพาเติ้นไปชมไฟไปชมแสงสีเสียงกันนิดพี่น้องเออตนแลตอนนี้ไฟสวยงามสวยจริงๆพี่น้องเออตนเข้าไปในอุโมงค์นี้มีไฟหลากสีจังวู้จังงั้นนี่พี่น้องเออเดินกันไปเรื่อยๆพี่น้องเออยืนแล่กันสักพักตนแลตอนนี้เปลี่ยนสีกันอยู่นั่นเลยครับเอาเลยครับใครที่มาเที่ยวกระบี่ครับมาเที่ยวงานบอลลูนและไฟลานดวงครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่อบจกระบี่พี่น้องเออมีมุมถ่ายรูปจังวู้จังงั้นครับนี่ตอนแรกตอนนี้สวยงามเลยครับไฟจังวู้จังงั้นครบลานดวงแน่นอนพี่น้องเออเถิดมากันได้ครับนอกจากนี้พี่น้องเออยังมีบอลลูนครับตอนแรกตอนนี้ขนาดลมพัดพนีบอลลูนยังขึ้นสวยพี่น้องเออนะเอามาเล่ไฟมาเล่บอลลูนกันที่อบจกระบี่ครับมหกรรมบอลลูนและไฟลานดวงพี่น้องเออมีทั้งบอลลูนปลาหมึกบอลลูนจังหูจังนั้นนี่ครับนอกจากนี้ครับยังมีโซนเด็กเล่นกันด้วยพี่น้องเออชิงชามามุ่นจังหูจังงั้นโอ้ยเครื่องเล่นจังหูพี่น้องเออมากันให้ได้ครับนี่หนังชิงชาเล่นมามุ่นบายอกบายใจพี่น้องเออพาลุลุล้านล้านมานั่งรถไฟครับมามุ่นนี่ครับแปลตาจริงๆครับพี่น้องเออตุนแลตาเด้ มากันตาเด็กๆเออมาเที่ยวงานบอลลูนและไฟลานดวง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่อบจกระบี่พี่น้องเออมากันให้ได้กับเครื่องเล่นบอลลูนไฟลานดวงมีเพ่พี่น้องเออนอกจากนี้ครับยังมีโซนของกินอาหารการกินจังวู้จังงั้นนี่พี่น้องนะของเล่นของไรนี่พี่น้องเออเพียบเลยทีเดียวครับมางานนี้เติ้นมีความสุขแน่นอนพี่น้องเออ